มีคนบอกผมว่ามางานเกษตรแฟร์ไปหาร้านย่างเนื้อเป็นไม้ๆอร่อยมาก
อ่ะ
แต่ว่าร้านย่างเนื้อนี้
ไม่ธรรมดา
ร้องเป็นเสียงไก่ครับผม เราเนี่ยชอบขนมจีนมากๆ แล้วดูดิ แกงที่เราแบบหาทานยากๆอย่างแกงน้ำพริกเนี้ยดูดิ คือน่าทานสุดๆอะดูดิ นี่น้ำยาดูดิ ความข้นของน้ำยาของที่เนี่ย
น้ำยาใต้ค่ะ
น้ำยาใต้ดูดิ และนี่ก็คือ
น้ำยา
อันนี้เกี๊ยวแกงเนื้อ
แกงเขียวหวานเนื้อ
ใช่
ดูก็รู้แล้วว่าอร่อยอ่ะโอ้โห สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับผู้ชมในไทยนิยมชมอร่อยสวัสดีครับพี่จิ๊บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อาร์ม
ครับสวัสดีครับพี่ตือครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมย้อนกลับมาถิ่นเก่าของพวกคุณผมได้ข่าวว่า
โอ้โห
ใช่
คุณเนี่ยจบที่
สาธิตเกษตร
สาธิตเกษตรคุณก็ด้วยคุณสองคนอยู่รุ่นเดียวกัน
ครับ
อยู่รุ่นเดียวกัน
ครับ
ครับผมซึ่งก็เป็นรุ่นที่เนิ่นนานมาแล้ว
นะ
โอ้ย
นะครับผม
มันราวกับวันวานนี้เอง
เราเกิดโตที่นี่นะคุณ
ใช่
ครับผม
จิ๊บรับเกียรติบัตรนี่ตึกข้างหลังนี่เองนะครับ
ครับครับ
เรียนดีเด่น
คือผ
นักเรียนซนดีเด่น
มเนี่ยบอกตามตรงผมเข้ามาที่มหาวิทยาลัยเกษตรไม่บ่อย
ฮะ
นะครับแล้วก็วันนี้เป็นโอกาสดีมากๆคุณตือป้ายยาผมเนี่ยนะ
อ่า
ศิษย์เก่าสาธิตเกษตร
สาธิต
ครับ
บอกว่ามีงานเกษตรแฟร์นะ
เกษตร
อืม
ครับซึ่งตอนที่ออกอากาศเนี่ยนะครับงานเกษตรแฟร์ก็ผ่านไปเรียบร้อย
ก็เริ่มมาหลาย
ผ่านไป
แล้ว
วัน
แล้วครับ
นะครับ
ใกล้จะหมด
เราทำตอนนี้ขึ้นมาเพราะว่าไทยนิยมชมอร่อยพบว่าในงานเกษตรแฟร์มีอาหารเยอะมาก
ครับ เรียกไปหมดต้องบอกว่าทุกๆปีเนี่ยคำว่าเกษตรแฟร์เนี่ยมันเป็นชื่อที่คุ้นหูแล้วก็ติดอยู่ในใจของคนไทยทั่วประเทศเลยนะ
ครับ เขามีอยู่หลายโซนนะโซนอาหารนี่ก็
ครับ
เยอะมาก
เต็มๆเลยเยอะๆเลยไปเที่ยวงานเกษตรแฟร์พร้อมๆกันครับ
มาเลยครับมา
อันนี้เป็นแมลง
แมลงทอดนะ
พูดถึงเรื่องของแมลงเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งโปรตีนอันใหม่ นะครับที่คุณควรจะ
อืมใช่
โอ้อันนี้
รู้จักผมรู้จักแต่หนอนรถด่วนก่อน
ครับ
รถด่วนนะฮะ
อันนี้แบบกินเนี่ยเด็กๆอันนี้คืออะไรครับ
สดิ้ง
สดิ้ง
สดิ้งอันนี้จักรแตนรู้จักดีอันนี้แมงกะชอน
เจ๋ง แมงกะชอน
อันนี้จิ้งหรีด
จิ้งหรีด
คือครบอ่ะ
นะ
ครบเกี่ยวกับเรื่องของแมลง
ครบหมดทุกอย่าง
ให้
นะฮะ
ใช่
รู้จักนะครับนึกถึงแมลงก็ไปเดชาแมลงทอด ขอบคุณมากครับขายดีครับ
ขอบคุณนะครับ
แซ่บเกาหลีค่ะ ไอ้ที่
<laughs>
ให้ชิมคือผงวิงแซ่บกับรสแซ่บจี๊ดให้เขาลองชิม
ทำไมเราต้องชิมไก่ของวิงแซบกับรสแซบจี๊ดนี้
มันอร่อยมากค่ะพี่ แล้ว
มัน
แจ๋วแหวว
ก็สดใหม่เลยค่ะ
ครับผมนะครับอันนี้คือร้านที่มีชื่อว่า
<laughs>
ไก่แซ่บเกาหลีค่ะ
ไก่แซ่บเกาหลี
ยังไปไม่ถึงไหนเลยเจอไก่แซ่บเกาหลีแล้วถ่ายรูปก่อน
อ้าวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
มันปูที่คุณเอามาจากไหนก่อนคุณลองดิคุณลองเลย
ไม่มีสาร กันบูด
คุณเอามาจากไหน
ค่ะ
เอามาจากปูนา
ใช่
แล้วก็เอามาอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะแล้วเราก็ไปปรุง
ใช่ไหมครับ
โอ้โหนี่
ตีกับไข่
อ๋อเหมือนร้านที่เราเคยไปถ่ายไง
ไงกระดอง
ใช่
ที่เขาเอามาจิ้ม
มัน
พี่
กับข้าวเหนียว
ปูนา
อำนวยพี่
ไง
ย่าง
อำนวย
มันปูนาสดเอาเลยครับ
เชิญก่อนเลย
มันปูแบบเน้นๆค่ะ
ฟิลกู๊ด
อย่างนี้คือเท่าไหร่ครับผม
120ค่ะ
120 บาทแบบ30 บาทก็ไม่แพงนะ
โอ้ไม่แพงเลยไม่แพงเลย
ใช่ไหม
ใส่ค่ะ
กุ้งแช่บางพร้าว99 บาททุกเมนูเราอุดหนุนชุด99 บาทครับแบบ
โอ้โหมาเต็มรถ
ใช่ไหมครับ อันนี้คือกุ้งใช่ป่ะ
ใช่ครับ
คือกุ้งอันนี้คุณเรียกว่าอะไรก่อน
กุ้งแช่น้ำปลาครับ
กุ้งแช่น้ำปลา
ใช่ครับเป็นแบบแต่ก่อนก็จะทานกับพวกมะระ
รุ่นใหม่ก็จะเป็นแบบนี้
ครับครับ
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวนี้จะทานกับยอดคะน้า
ลองดูหน่อย
โอ้โห
นะครับ นี่
อร่อยมาก
นี่คือยอดคะน้าเนาะ
นี่แหละครับ บรรยากาศต้องอย่างนี้
แล้วเวลาเขาทานกันเนี่ย ขอยืมช้อนให้เพื่อนหน่อยช่างกันได้ไหม
รับประทานกันสดๆเยี่ยมมากขอบคุณครับ
ลอง นะ
เอาเลยพี่อามก่อน
มันไม่เผ็ดเกินไปแล้วมันมีความเป็นวาซาบิหน่อยๆด้วยนะในความรู้สึกผมนะแล้วมันก็อร่อยแบบกำลังลงตัวมากๆ
นี่ต้องบอกว่าจะกุ้งจะหอยนี่ก็เป็นร้านคู่สร้างคู่สมจริงนะฮะเพราะว่าวัตถุดิบสดใหม่อร่อยแล้วก็น้ำจิ้มแซ่บจริงๆ
คุณมางานเกษตรแฟร์นี้มีบูธแบบหูฉลามนี่ชื่อคุณหลินจากเยาวราชเพิ่งเคยเห็นการออกบูธแบบหูฉลาม
สุดยอด
ค่ะ
คำถามคืออร่อยไหมก่อน
อร่อยมาก
อร่อยกระเพาะปลา60 บาททรงเครื่อง100หูฉลาม150มีหูฉลามเป่าฮื้อชุดใหญ่300ขอชุดใหญ่300ที่หนึ่งครับ
กระเพาะปลาเนื้อปูน้ำแดงเป๋าฮื้อ
ช่วยดูช่วยถ่าย300เป็นยังไง
ทรงเครื่อง
300
ไม่ต้องไปรับประทานถึงที่เหลาหรือเยาวราชมาตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลย
นี่
ก็มีหูฉลามกินครับ
ดูซะก่อนนี่ดูวิธีการทำก่อนเดี๋ยวคุณหลินจะเอามาให้เรานะครับได้ลองรับประทานดูว่าเป็นยังไงอันนี้คือหูฉลาม300นะครับแบบมีเป่าฮื้อนะครับสมราคาแล้วก็อร่อยมากๆครับ
ครับ
มีคนบอกผมว่ามางานเกษตรแฟร์ไปหาร้านย่างเนื้อเป็นไม้ๆอร่อยมาก
อ่ะ
แต่ว่าร้านย่างเนื้อนี้
ไม่ธรรมดา
ร้องเป็นเสียงไก่ครับผม
เดี๋ยวนะ อันนี้
ไม่ธรรมดา
เข้าใจว่าเป็นเนื้อพันธุ์พิเศษผสมพันธุ์กับไก่
<laughs> อร่อยไปก่อนดีกว่าโปรโมชั่นซื้อ5ไม้แต่ผมเชื่อว่าอร่อยอันนี้เป็นเนื้ออะไรก่อนเนื้ออะไร
เนื้อเป็นเนื้อโคขุนครับเสียบไม้ก็หมักกันเองย่างกันเองครับ
อ๋อทั้งหมดนี้คือทีมงานของคุณแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับผมบีมนะครับพยันทรนวเศรษฐ์เรียนคณะสังคมครับ
ครับอยู่ปี
อยู่ปี 4ครับผม
อ๋ออยู่ปี 4เฮ้ยหน้าเหมือนปี 1เลยนะ
หน้าเหมือนปีหนึ่งเลยฮะ
หน้าปี 1เลยนะ
โอ้โหเยี่ยมมาก
อ่ะ
<laughs>
ไอเสียงไก่ที่มาจากไหนก่อน
ผมเคยทำเล่นกับเพื่อนครับแล้ววันก่อนทำเล่นแล้วคนมามุงเยอะก็เลยขันทุกวันเลยครับ
ถูกต้องแล้ว
<laughs> ร้านข้างๆรำคาญไปก่อนดีกว่า ไม่ชอบ ชอบด้วย
ชอบ อันนี้
5 ไม้แถม1ไม้
ครับผม
5 ไม้ราคาเท่าไหร่ครับผม
ไม้ละ15ครับ5ไม้75ครับผม
75แถม1ไม้เราอุดหนุน75ครับผมครับ
ใครอยากมาฟังเสียงไก่ขันวิเคราะห์แล้วว่านี่คือไก่โต้งพ่อพันธุ์นะครับ
<laughs> ไก่ดี
ซื้อ5ขันให้2ทีเลยครับ
พร้อมแล้วฟังทีที่1ครับ
ยังไม่ซื้อเลยครับ
ซื้อแล้วไงเอา5ไม้5ไม้ เราเนี่ยชอบขนมจีนมากๆแล้วดูดิแกงที่เราแบบหาทานยากๆอย่างแกงน้ำพริกเงี้ยดูดิ คือน่าทานสุดๆอะดูดิ นี่น้ำยาดูดิความข้นของน้ำยาของที่เนี่ย
น้ำยาใต้ค่ะ
น้ำยาใต้ดูดิและนี่ก็คือ
น้ำยา
อันนี้เขียวแกงเนื้อ
แกงเขียวหวานเนื้อ
ใช่
ดูก็รู้แล้วว่าอร่อยอ่ะโอ้โห
แกงเป็ดเนื้อ
และที่ชอบคือน้ำวนคำว่าน้ำวนไม่ใช่นวัตกรรมอะไรคือแบบอยู่บนน้ำแล้วก็วนๆไป
นี่ เนี่ยมันเป็นไอเดียที่น่ารักมากๆนะครับ
ดูดิ น่ารัก
คือจริงๆจะบอกว่าขนมจีนน้ำยาที่อร่อยๆเนี่ยเราไปได้เจอได้หลายที่นะแต่ว่าที่มีไอเดียน่ารักอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ
แล้วก็นั่งนี่ก็เรียกเป็นสามัคคีชุมนุมเลยนะครับ
จริงจริงและอร่อยมากพี่รัชนีใช่ไหมครับ
ได้วิ่งวน
ค่ะค่ะ
ครับผมเนี่ยพี่รัชนีเจ้าของแล้วคุณดูดิแล้วเป็นแกงนี่มีกี่แกง
อันนี้ไตปลา
ครับ
เอานี่ไตปลาโอ้โหถ่ายไตปลาดิข้นแบบ
โอ้โหดูชิ้น เบ้อเริ่ม
นี่คือแบบไตปลาดูปลาซะก่อน
ใช่ใช่ค่ะไตปลา
ทั้งตัว
สุดยอด
ทั้งตัวอยู่ในนี้เนี่ยสวยงามมากๆสวยงามมากๆจริงจังมากเลยเนี่ยดูดิ
นี่ นี่ไอเดียก็เหมือนนี่นะคุณสุกี้สายพานแต่นี่ใช้น้ำวนแทน
ใช่น้ำวนแล้วเป็นน้ำวนเนี่ยน้ำวน
น่ารักมากอ่ะ
แล้วดูดินี่แกงแบบเขียวหวาน
หวาน
เขียวหวานน้ำยา
อันนี้เขียวหวานไก่อันนี้น้ำยาปูค่ะ
นี่เขา
ปูดูดิน้ำยาปู
น้ำยา
ดูไก่นะครับไก่ชิ้นอย่างนี้ปูชิ้นอย่างนี้โอ้โ
อันนี้
อันนี้กะทิปลาน้ำดอกไม้ปลาน้ำดอกไม้หมดเลยค่ะ
ห โอ้น่ารักมาก
ก็เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
สีไม่เหมือนกันอันนี้เป็น
อันนี้น้ำยาป่า
น้ำยาป่าไงขายดีทุกอย่าง
ไตปลาอันดับหนึ่งไตปลาอร่อยมาก
ครับผม
ไม่เพราะว่า
อร่อยมาก
นี่นะแค่เห็นผู้มาอุดหนุนนะแค่เห็นก็ชื่นใจแล้วนะครับนี่มานั่งกันอยู่
ใช่
เวียนวนกันอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้
พี่นี่ขอให้ขายดีๆครับดูน่าทานมากๆครับเยี่ยมเลยครับ
ครับน่ารับประทานมากครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับครับ
คุณรู้ไหมครับว่าเวลาที่เราดื่มน้ำนะครับคุณจะมาเป็นแก้วหรือมาเป็นขวดอะไรก็แล้วแต่เราเคยถามว่าเวลาไปรีไซเคิลเขาขายได้ไหม
ครับ
ขวดพลาสติกเนี่ยถ้าแบบใสนะครับ11 บาทต่อกิโลถ้าแบบขุ่น5 บาทต่อกิโล
ครับ
ขวดแก้วเนี่ย1 บาทต่อกิโลกระป๋องอลูมิเนียม40 บาทต่อกิโลนะ
ครับ
กระดาษกล่อง3 บาทต่อกิโล
ครับ
นี่คือจุดที่เก็บ พวกบรรจุภัณฑ์ที่ใช้แล้ว
ครับ
คนที่มาเที่ยวเกษตรแฟร์เนี่ยเขาก็แบบดื่มน้ำอะไรเสร็จเขาก็มาทิ้งที่นี่ หรือมารับถุงจากที่นี่
สุดยอดครับ
แล้วก็แบบช่วยเก็บช่วยถือไปเห็นได้ว่างานนี้จะไม่ค่อยมีขยะครับ เพราะว่าทุกคนที่มาคือมีจิตวิญญาณในการรักษา
ครับ
โลกใบนี้ไปด้วยกันครับคุณจิ๊บครับ
สิ่งแวดล้อมนี่คืออีกหนึ่งคำตอบของคำว่ารักโลกนะครับอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและนี่คือ Green Spot หรือว่าจุดสีเขียว
ครับผม
นะครับมหาวิทยาลัยเกษตรก็สีเขียวอยู่แล้วนะ
ใช่
เราทราบกันว่านั้นเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีมากๆกับการที่ช่วยรีไซเคิลแล้วก็ช่วยคืนสิ่งที่บริสุทธิ์อากาศที่ดีให้กับโลกของเรา
ใช่ครับผมแล้วผมชอบที่เวลามีงานแฟร์มีอะไรมีจุดแบบนี้นะครับแล้วก็มีสถานที่ที่ให้เราแยกขยะครับหลายๆงานก็ไปใช้ได้
ครับ เหมือนต่างประเทศที่เขาพัฒนาแล้ว
ใช่ครับผม
นะครับก็จะแยกให้เราเห็นเลยว่าทิ้งตรงไหนแล้วก็สร้าง
ใช่
นิสัยให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ด้วยว่าไปต้องลงในจุดที่เขาแยกไว้ให้
ครับ ดีมากๆครับขอชื่นชมครับงานเกษตรแฟร์ไปดูกันต่อครับ
เยี่ยม ไปกันต่อครับ
เอกลักษณ์ของขนมหวานตำรับไทยโบราณอยู่ที่นี่เต็มไปหมดแล้วที่ดีใจคือเป็นบูธที่คนแน่นอยู่นะ
ครับ
ครับ
อร่อย
กระเช้าสีดาดีกว่า
อ้าวกระเช้าสีดาต้องลองต้องลอง
สุดยอดมาก นี่แหละครับ
กุหลาบจำแล้วไง
อ๋อหลาบจ
กุหลาบ
เต็มไปด้วย
ำ
กุหลาบ
ขนมไทยโบราณนะครับที่ทั้งสีสันรูปทรงและรสชาตินะครับหวานอร่อยนะครับชื่นใจผู้คนไทยมาหลายศตวรรษเลยนะครับ
เกตหลาบลงแล้ว อืม
ขนมไทยโบราณครับ
เราทำคลิปนี้มาหลังที่งานเกษตรแฟร์จบไปแล้วแต่ว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องไทยนิยมชมอร่อยไหมเห็นว่าที่นี่รวมตัวร้านอร่อยกันหลายๆร้านให้เห็นว่านักศึกษานักเรียนเขาก็มีพื้นฐานในการแสดงออกที่มีร้านต่างๆที่เขาเปิดร้านขึ้นมา
ครับ
ทั้งหมดนี้คือไทยนิยมชมอร่อยวันนี้ผมคุณจิ๊บคุณตือลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในตอนหน้าวันนี้พวกเราทั้งหมดขอให้ทุกท่านมีความสุขการดูคลิปนี้อาจจะย้อนกลับไปในวัยแบบเขาเรียกว่า
มันสดใสซาบซ่าทันที
กระชุ่มกระชวยบ้าง
กระชุ่มกระชวย
ไม่มากก็น้อยนะครับครับผมวันนี้สวัสดีครับ
ใช่จริงๆ ครับผม โชคดีครับสวัสดีครับพบกันใหม่ครับ
สวัสดีครับ